เงินครับมื้อนี้สิแห่ไปที่วัดพุทธชิโรรส
ปลายทางเนาะจ้าปลายทางที่เราจะไปคือวัด
ถ้าถ้าแอดจำบ่ผิดนะครับ
พุทธชิโนรสนะคะบ้าน
ครับว่าพอจำบ่ผิดน่าจะเป็นวัดนั้นครับ
ดอนม่วง นะคะบ้านดอนม่วง
ผู้คนสิไปทำบุญกับวัดนั้นครับ
ตำบล นาทรายบ่
เนี่ยเดี๋ยวโทรบอกเดี๋ยว ตำบลนาทราย
ตำบลนาไส้
ตำบลนาทรายอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีค่ะอยู่หนองแสงจ้าโหอยู่ไกลอยู่ที่นอหนองแสง
อยู่คนละฝากอุดรนะครับ
อยู่คนละฟาก
คนละฟัง
น้อง
อยู่
คนละฟัง
แสงภาคอุดร
อุดรคือกันเนาะจ้าคุณลุงนภา
ภาคอุดรทั้งคุณ
อ้าวบ่ท่านเฮากา
อาพี่น้องผู้ใดอยู่แถวๆนี้ที่มาร่วมทำบุญกันมาเด้อครับ
ย่อมือใส่หัวน้ำกันก็ได้จ้า สาธุสาธุ อธิษฐาน
ป่า
ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานให้อยู่ดีมีแห้ง
ของแม่ผ้าครับของปู ขาวครับมันจะไป
เอาได้มาอีกแล้ว อันนี้เงินส่วนตัวเจ้าของบ่
สวัสดีจ้า
ส่วนตัวครับ
อ้าวนี่เป็นลูกไส้แม่ผ้ากับปูขาวเด้อพี่น้องเด้อ
ลาล่า
ลูกไส้หลานลูกไส้คำลูกไส้คูนลูกไส้โทน
มุ่นคอน
มูนคอนพี่น้องยัง
ก่อน
มุ่นคอนโสดนะจ้
โสดอยู่
ห
า
โสด
น้าสองร้อยห้าสิบไร่ว่ามีผู้ดำซอยเด่น
โอ้ยแห้งบ่มีบาทนี่น้องขี่ข้านเฮ็ดหน้านะ
หน้าลาย
อันสองร้อยห้าสิบไร่นี่ว่ามีผู้มาเลย
หน้าหลายน้องบ่มัก
มาดำซอยนั่นสองร้อยห้าสิบไร่ดำทั้งเบิดเด้พี่น้อง
เสียบทั้งเครื่องก็ได้แตะนองผีบ่เสียบทางผีมันว่างเสียเสียบ
เอาปลายมันก็ได้ละเสียบปลายมัน
อ่า
เออเสียบทั้งเครื่องมันว่างนี่นะงาม
เลย
หน้าหลายซุมื้อนี่ผู้สาวบ่มักดิเพราะว่าหยัง
เอาเขาเจ้านี่เขียนงาน
ผู้สาวกี่ข้าง
ผู้สาวขี้ข้านเนาะเฮ็ดหน้า
ว่าแตะผู้สาวแล้วผู้บ่าวบ่มาคือ
ฟังเขียนงาน
ผู้บ่าวก็บ่มัก
กันเด้ หน้าหลาย
บัดตะกี้คือแลนใส่แต่ละปู
ไปที่หาวใส่คือมือมันนั่นง่าย มันแบบไปง่ายๆโลดแบบหากินเอาทั้งนาพุ่นน่ะ
จ้า
เฮ็ดหน้าก็ยากเนาะสมัยเนาะ
เฮ็ดหน้า
มันเมียเด้เฮ็ดให้หน้าก็ได้
ค่าปุ๋ยกับแพงว่าสั่นปูว่า ปุ๋ยกับแพง น้ำมันกับแพงค่าแรงก็ถือ
ได้ละปู
ฮะ ปูใด
ปูเช่น
นี่ปูอีหลีอหลอนี่บ่
ปูปูปูกับปูอีหลีเนาะเด้ลูกไผ่แล้ว
ปูผ่าเลี้ยงเฮือปู
บอปู นี่ลูกไผ่แล้ว
โอ้วางสั่นเนี่ย
โอ้ปูเป็นยอมปู
ไปหาปูมาเสียบ
คันว่าคันว่าปูข่อยละว่า
เป็นยอม
ปูใดล่ะนี่
ปูบวชรถดิ
ปูเค้นโอ้ยว่ามันปูเค้นใด
ปูเก้นเลย
อ๋อ
ว่ามันว่า
บ่ได้มันปูเค้นเฮาดอกเด้อ
ว่ามันปูหัวโลน
บ่ล่ะ
อาสาธุน้ำเด้อพ่อเด้อ
สาธุสาธุ
เอาลังไหลเข้ามาสายบุญสายบุญ
คือบ่เก้าเจ็ดเด้อนี่
เฮ็ดบุญน้ำกัน หายังก็พอตัวไหนกว่า
เก้าเจ็ด
เก้าเกียรติเอามาแต่ใส่ล่ะ
เก้าเจ็ดมันก็บ่มีแล้วอยู่นี่เนาะ
ได้มาแต่ใส่พ่อ
ได้อยุ่นละอยู่บ้านนี่ล่ะ
อ่า
มันสิ
ฝันบ่ฝันบ่
มันสิออกอีหลี
คือเบา
เออฝันนี่ล่ะ
บัว
ฮะ
ฝันนี่ล่ะ
คือคือเบาเก้า
นานนานนาน
อันว่าจังใดล่ะปู
เกียรติ คือเบาเก้าเกียรติใส่น้ำแนวสั่น
อ่าเอาปูเค้นฝันแล้วเด้อครับ เนี่ย
อ๋อเก้าเจ็ดเม็ด
หันหน้ามาใส่กล้อง
ได้มา
เดียว
นะปูเช่นได้เจ้าได้มาจะใส่ก่อนเก้าเจ็ดนะ
ทำบุญที่ โอ้ได้ฝันเอาอยู่บ้านนี่ล่ะบ้าน
ถือจักงวดแล้ว
ฝันแม่นบอกเอานั่งเก้าอี้พ่อเอาเก้าอี้ไปแล้วนั่ง
เถือกอยู่เถือก
มดแดงเด้อมดแดงจะว่างหัน
เอา
หมดแดงเด้อ
งวดสองงวดนี่ล่ะมัน
เอานั่งนั่ง
อ่าถึงว่าสองวันเอา
บ่ซื้อหลายหรอก
เอามาฟังฝันอัน
ว่าว่าธรรมดาเด้อ
เอาไปไรปูไปอยู่พี่ตะบ่
อืม
ก็มองดีแต่ว่า
มองดี
ฝันมือใดครับ ทั่วหลายๆ
โอ้ยว่าต้องฟันนี่ละมันเคลื่อนนี่ละ
ฝันมือขึ้นเนี่ย
ฝันว่าจังไหนจ้า
โอ้ยจักฟันจังไหนมันเห็นเลขเข้าเขียน
อืม
เห็นเลขเก้าเกียนร้อยมาบ่ปู
บ่บ่อยู่หั่นล่ะ
เออ งวดก้อนฝันว่าจังไดถือกบ่งวดก้อนนี่
อืม
ถือกูได้เหรอมันบ่ถือหลายมันบ่มีคุณ
มาก่อนก็ถืออยู่
บ่ฝันจังไดค่อยถือกคักถือกแน่แต่
ฝันว่ารถเขาไปเขาส่งมาไปเขาส่งทะเบียนเป็นเสียได้นำหาทะเบียนมันน่ะ
ครับ
รถคันนั้น
อืม
บักจ้อยบอกมันมาอั่นนั่นอยู่วัดปีนั่นปีอยู่ดอนปูนะ
ครับ
โอ้บักจ้อยอันบ้านพันเหลียบ
เออ อืมบ้านนี้ มันเป็นว่าไปไปหาทะเบียนมันรถได้เจ็ดสองทะเบียนนั้นมันเสีย
ครับ
บ้านนี้เมื่อแน่ใจโทรไปถามกันหน้าว่าท่านนั้นสองแปดเจ็ดห้าว่าท่าน
อืม
อืม
เอกก็เลยมาซื้อซะเนี่ยเออเออ
เตรียมเตรียมเลยเจ็ดห้า เอ้ยงวดนี้จังไดก็เจ็ดเก้าจังไดก็
เอาเอา
เก้าเจ็ด
โอ้ยฝันว่า
โอ้เก้าเจ็ดน่ะ
เก้าเจ็ดไปแล้วพี่น้องบาทนี่
เอาตัวเลี้ยงเรียกนี่ละเอาตัวเลี้ยงเรียกว่า
เออ
หมู่เพิ่นมาทางใด
ไปอาดลาดแล้ว
มันสิออกตัวใดว่าซั่น
แม่ แม่ผ้าขอเบอร์เบอร์บัญชีเจ้าเนี่ยอันคุณลุงนะผ้าเพิ่นสิโอนมาทำบุญน้ำนี่
หมดว่าเด็กใช่บ่
เอาตาเคียนนะครับตาเคียนฝันแม่นนะครับ
เอาก็ย่อยๆย่อยๆนี่ครับ
ไปปัว
ไป ได้เวลาแล้วพวก
หมู่เพิ่นกำลังสิมาอยู่หมู่เพิ่นมาได้อยู่คน
ใส่
หมูหมูคนกำลัง
ลังมา
ใส่หมายเลข
หมูกำลัง
หมายเลขบัญชี
บัญ
มาร่วมกัน
อยู่พูนอยุสลาพูนน่ะ
หมู่เพิ่นลังมาอยู่
ใส่ธนาคาร
เอา
เบิ่งหาเที
ออมสิน
พี่น้องกลับมาร่วมลัง
ยเพิ่นอยากเสียต้มเงินนำ
ศูนย์สองศูนย์
พี่น้องกำลังเข้ามาแล้วครับมาร่วม
หนึ่งสาม
เอาผู้คน
ทำบุญ
เก้า
หลั่งไหลได้อพี่น้องเด้อคุณพูดน่ะหลายโอ้มีเทิงอบตมีเทิงสอท่อ
พี่น้องกำลังเข้ามาครับ
อ้าวสายบุญลังไหลพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ก็หมดเลย
สาธุ สาธุเด้ออนุโมทเป็น
เอออยู่ใกล้
สายบุญลังไหลอีหลีโอ้สาธุ
ย่านบ่ทัน
กันว่าเลขก็ไม่แต่ตัวบ่ปู
สาธุ
เออเลขกับตัวไป มันเพิ่นเข้าจักจังได
ขนกิ้งลูกเลย
อืม
ตัวไปพันถือกี่หลี
ตัวมันนั่นตัวไปตามความนั่นละ
ๆไปคงจะได้เวลาแล้วเนาะครับเนาะคงจะได้เวลาแล้วนะครับ
ถ้าเพิ่นมาเฮ็ดหยังเบิ่งหยังนำก็มีแต่ว่าโอ้ยบ่ได้เรียนหยังมาเด้อว่าซั่นแต่สิตัวไปซื้อดอกว่าซั่นอันเสียก็เสียว่าซั่น
เก้าโมง ไปไปกินวัดก็ได้ดอกแม่ผ้า ครับ
มันสื่อสาร
อันเสียก็ดีบ่เสียก็ดีว่าซั่น
จ้ะ
จะสิพอดีละเที่นี่เก้าโมงกว่าๆเนาะ
ครับตัวสิไปทอดถวาย
ไปเวลาดีเวลาหมอแล้วบาน
อืม
พี่น้องอยาหนีไปใส่นะครับ เด้อถ้าไปเบิ่งน้ำกันว่าปูจะให้โค้งสุดท้ายมือนี้นะครับโค้งสุดท้ายหลังจากไปถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยถวายต้นเงินแล้ว
ก็พอดี ว่าทั้งคุณเพิ่นก็อยู่ถ่าย
ปูสินั่งอยู่ใต้ห่มบักมีใต้ต้นขนุนนะครับ
ต้นมะมี
ให้อยุหันถูกทุกงวดนะครับหกงวดแล้วนะครับ
ทั้งนั้น
งวด
เอา
เพิ่นก็รอตายเฮีย
นี้เป็นงวดที่เจ็ด
ยูทูบได้ยินนี่งวดงวดหนึ่งแล้ว
ครับ
เฮาเฮาเริ่ม
ไป
ใช
จาก
บ้านี้
่
นำต้นเงินถือต้นเงินอยู่นี่คือผู้ใหญ่บ้านคนสวยนะครับ
ไป
เด้อ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านคนสวยผู้ใหญ่บ้านคนงามนะครับไปนะครับบ้านนี้
โอ้โอ้โอ้เงินเฮียเงินเฮีย
ไปไปไปไ
ไปพี่น้อง
ไปขึ้นรถเลยเด้อ
ป
ได้เวลาแล้ว
บ้านพี่น้อง
ไปไปพี่น้องเดินทางไปพร้อมกันเลยนะครับ
นะคะ
จะพายทอดสดไปพร้อมกันเลยนะ
โอ้
อ่ะ
ครับ
ต้นย่างปลูกไว้ถ้าเก็บเห็ดแต่ละงอกก็นี่ไหม
แต่ว่าอั่น
ขุดแก้ว
ตอนนี้ภาพสัญญาณก็ดีอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าบาทเดินทางไปจากสิเป็นจังไดล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวนี้มันก็เป็นเขตที่ปลาย่างอยู่แล้วเนาะ
สัญญาณจ้ะ
ไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ก็ถือว่า
อ้าวรถขนเงิน พี่น้องมาเบิ้งทะเบียนรถขนเงิน ทะเบียนรถขนเงิน มามา
อ้าว
ว้าวห้าเจ็ดเก้าเจ็ดบาทนี่พี่น้อง
รถคันนี้
ห้าเจ็ดเก้าเจ็ด
ทะเบียนงามบ่คันนี้
แม่นเก้าเจ็ดเลย
เลขสวยทะเบียนผู้ใหญ่บ้าน
โอ้รถผู้ใหญ่บ้านบ่คันนี้
ทะเบียนรถผู้ใหญ่บ้านนะครับทะเบียนรถผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ซื้อไว้แล้วดิอัน เลขค่ะ
นี่ครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดซื้อไปแล้ว
โอ
ห้าเจ็ด้เก้าเจ็ด
แม่น
ห้า
งวด
รถขน
เจ็ดเก้าเจ็ด
ที่ผ่านมาออกเจ็ดหางวันนี้นะครับ
เงิน
นี่ครับ
แต่ว่างวดสิมานี่อย่าลืมเก้าเจ็ดเด้อ
ครับ
รถขนเงินครับ รถขนเงินเมื่อนี่
ไปบาทนี้นะครับไป
ค่ะรถขนเงิน พี่น้อง รถโซกรถหมานเด้อห้าเจ็ดเก้าเจ็ด
ไปไปรถหลายคันอยู่เด้อ
ค่ะ
เอาไปซื้อเขางวดต่อมาอีกบอกแล้วบอกเจ็ดสองอ๋อมันเต็มเจ็ดสองอ่ะ
ครับ
อย่าให้เงินปิวเด้อ
เจ้ารถเจ้ามาบอกพ่อ
<laughs> แม่ใบใดปิวเลขเลขอยู่ใบนั่นละเห็นมองงวดวังพานปูเล่าอธิษฐานไปว่าอาขับรถไปนี่เงินคือบ่ปิวลอยมาแน่นอนสิได้เบิ่งเลขเงินว่าสั่นปิวอีหลีใบยี่สิบบัดนี้เลข
จุดน้ำเลขค่ะ
เลขเงินน่ะนะมีสี่สามศูนย์พี่น้องบังเอิญอีหลีดิ
ได้สาม
จะไปพี่น้องมานี่เดินทางไปน้ำกัน
สวัสดีค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะปูเพิ่น
โอ้ขึ้นขั้นนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ปูปูนางรถขั้นนี้ค่ะ
หกห้าหนึ่งบอก
นางรถเลขค่ะ
หกห้าหนึ่ง
อ่าทะเบียนรถ รถเลขขาเพิ่นหกหาหนึ่งครับ
อืมหกห้าหนึ่ง
นั่งคันไหนออกคันนั้นไหมหลีกทางเพิ่น
ไปรถเพิ่นสิไปแล้วบัด
ไป
ไป
เอาละมานี่เจ้าถือกล้องคอยขับรถ
โอ้ยพี่น้องบาทนี่